สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะพา ท่านมาชมบรรยากาศ ลงปลานะครับ เป็นบ่อซื้อบัตร 100 บัตร 100 วันนี้จะได้ปลาไหมจะหมานไหมเดี๋ยว มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ คนก็กำลังเริ่มทยอยมานะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ได้เวลาแล้วครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือ
เดี๋ยวแหมากวนเอาผมหกละ
ร้อนเสียของยาวอยู่คุณน่ะ เสียงยาวถึง
หมุนเข้ามาอยู่นี่ดีละ
เงิน
เหลืออยู่มุมเดียวแล้วครับ
นี่สอดนี่ลูก
ใกล้จะได้ลุยแล้ว
6 เซน โอ้ยบางอันปลาบึกตัวบางไงขาดคุณน่ะ
เข้าย่อ
เขาง้อราคาเลยน่ะ
เดี๋ยวก็มาอีก
เอาเนี่ยขาดนวลหนุน
โอ้
กันเลย
เอาเริ่มลุยกันแล้ว มาลุ้นกันครับว่าผู้ใดที่หมานมือนี่ ปัด100
ผู้ใดจะเห็นว่าไอ้ไปนั่ง
ค้นวานเหหน่อยหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวแหของกัน
แหแค่3-4 ปากหนึ่งเนาะบอกมันต้อง20 ปากผุนแหนี้แตก
เป็นยังปากละหาหลังอยู่ที่เป็นยังบัลลัง
เฮ้ย
ไปละเหียจะนั้นวันเดียว
โอ้ยบอกโอ้กูบอกไปแล้ว โอ้กูดึงมาไปแหกู
กูซื้อได้แต่ยังปลา
ระวังระวังปากนะปลาระวังปากมันหนุน
ปลาบึก
ปลาบึกยักษ์ ปลาสวายแล้วก็ปลาสวาย
โอ้ ปลาบึกไง
ตั้งแต่มันจะขี่เส้นเยอะตัวเลย
ปลานี่มันถึกไม่ยากเลย อ้วนทำหน้าเนาะ
อ้วนดีเลย โอ้มีแต่อันนี้ตัวมันดึงมาแล้วไหม
3-4 โลพุ่นละปลา แต่มาแล้วปลาบึกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เส้นเหี่ย
ไม่กับหมันเลยนะ
ปลายัง เอ้ยศพไง
บ้านใกล้เถอะ
เส้นแห่หน่อยโพดปลาบ่อแตก มีแต่เส้นยอ แห่มี3-4 ปากเนาะ
ไปบ้านหาทางให้เตรียมป่า
มาดูกัน
อันนี้มันก็ปล่อยหลายๆด้วย แต่มันบ่แตก
ต้องปรับดีก่อน ได้หรือเปล่าเป็นปลา อะไรลูกอะไร
แต่ยกโชว์ดูนะปลาล่ะ อะไรจระเม็ดอ่ะ จระเม็ด
จระเม็ดเว้ย เม็ดเม็ดเว้ย
จระเม็ด
น้องอันนี้เห็นน้อง
ได้อีกตัวจับตัวน้ำปลา ห้าตัว
ปลาหันหน้ามาหา
จระเม็ดย่างเดียวจะยังปลา
กูกระหาโตกระ
คุ้มแล้วนะเดี๋ยวได้กำไรแล้ว
ปลานี่เป็นมันมีเป็นหงได้เป็นมูที่มู
แล้วคันรัวตัวได้แล้วก็เปลี่ยนให้เขาไปขึ้นแพ้แทนแน่ เฮ้ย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  น้องกู มา มึงยังว่ามึงว่ามึงเต็มแหกว่าพ่ะ
ได้คือเก่าแล้วก็เตี้ยวัว
หกตัว ว่าจับโชว์ตัวเดียว
เงียบมันเลยจะปลา
เออ
เอาโจมก็ดึงขึ้นไว้อย่างเงี้ยนะแล้วดึงแล้วดึงเลี้ยวไปยังโม่กันเฮ้ยตายกันน้ำโอ้
ไอ้ตัวปลา
ตามตัว
โอ้
เลย ปลายังไงน่ะ
ปลาบึก จับหางขึ้นมาพร้อม
ปลาเบือกปลาเบือกปลา
ขึ้นมาเฮ็ดนั่นขึ้นไปก่อน
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก เดี๋ยวมันมา รอมันอยู่นี่แหละเขาอ่ะ
เออ3 โลก็ขาดของปลาบึกเนี่ย
3 โลได้อยู่แต่แกดอก3 โลมันก็ตัว
หลังต้มดีไงกูนี่ก็ยาก มันน้อยน้อยกว่านี้หน่อยนึง
อีไอ้
2 โลกว่าครับนั่นก็2 โลกว่าน่ะ2 โลครึ่ง นี่3 โลก็ขาดครับ อ้วนดีทั้งตัวปลา มันกินหญ้าแฝงหญ้าหากหญ้าแฝง
กูต่ำแห้งเว้ยลากแขนลงไปเลยเนี่ย
ง่วงแล้ว
ถึงต้องลงเบิ่งมันน่ะ
น่ะ นิ้นไง ปนินซ้ำนั่นน่ะหลายหุ่นเนี่ยหลายตัวเป็นร้อยตัวพุ่นละปล่อย
ว่าแหว่าหลายว่านลงให้มันหลายหลายรถ บ่ขี้ข้านฝนจะว่าหลายว่านเต็มรถ
นั่นนั่นนั่นเอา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 ไหวบ่เอา เอา ดึงจุดจุดจุดคือตัวใหญ่เท่าไหร่
เดินจวดจวดอยู่วันนี้
ความต้องออกก็ได้ละบนตัวนี้มาดึงมันนั่นเว้ย
ต้อง
โอ้ไปซ้ำ
ถ้าพ่อค้ากับบุตรใต้
ที่แล้วเราลาไปนะ
ลากขึ้นลากขึ้นมาได้
เอาเดี๋ยวปลาได้บ่ เสียนจำปา เดี๋ยวปลาได้บ่ โอ้
ตัวนี้ด้วย
คุณเอาหัวหางน้ำด้วย
หลุดบนบ่แท้
บน
ไปบ่วะ
ปล่อยตุ่มขึ้นจับอุ้มมา
กูก็ตุ้มเลยดิ
อะไรบุกจับ
จับ
ยกขึ้น
ยกค่อยๆยกขึ้นมา
ดึงมาเดี๋ยวเชือกจะรุด เชือกมัดตามึงน่ะ
นั่นแหละดึงมาเสียงลุนแล้ว
โชว์โดนมีจากตัว
มันก็มีหิวร้อนมาน้ำเนาะ
ยังว่ามัดไว้คอดไว้ในแห7-8ตัวพุ่น ราคาคุยบ่
หุ่นเลยหนึ่งตัว
เอามาแล้วหนึ่งตัว สองตัว เอา
หลุดบนมึงแท้
เดี๋ยว
โอ้ยเห็นเลย
ตั้งหมวก
เอ้า
ปุ่น
โอ้
ปลานิลน่ะตายบ่มึงปลา
ปุ่นปลาอีสบ
อีสบตายบ่
โอ้ย สบตัวใหญ่ซ้ำตัวนี้
ตายดอกไปเลย
สามตัว
ปลาจระเม็ดอยู่หกเจ็ดตัวนะ หลุดไปแล้วมั้ง
เอา
เรียกตัววะ
<laughs>
โอ้ จระเม็ดอะ
เฮ้ย จระเม็ดตัวหน่อยตัวเนี้ย
เอาขึ้นไป
หกเจ็ดตัววะ
เอาขึ้นมาดี
ๆ แม่นจับให้มันเกี่ยวไปจับจอมขึ้นไป
ยายแหะเลย
ป้อมมาสั้นปลดยาก
แหะมันดีปลดยาก
มาเนี่ย
เหยียบแหะ โอ้ โอ้
นี่ตัวจระเม็ด
โอ้
สอง สาม สี่
มันกูนับได้หกตัวเจ็ดตัววะ
โอ้ย สบอ่ะ อ้วนดีถึงเว้ย
โอ้ย
ปลาอีสบ
แล้ว
ฮะ
หนึ่งตัว
หลุดไหลกู
กูมันมัดไว้ มัดไว้เด้อ
ห้าตัว
ฮะ ขึ้นหน่อยก็ กลัวเสียขาดแล้วไถ
เด้ หลุดเริ่มมัดบ่ดีเองเนาะ
เออ หลุดอ่ะ
มัดบ่ดี มึงก็มัดแต่จอมแหไว้เว้ย มัดปลาไว้
โอ้ มัดได้หกเจ็ดตัวมั้งวะ
แหขาด
ฮะ
แหขาดเหยียบหลุดเลยนะ
โอ้ แหขาด
จระเม็ดห้าตัว
เรียกไม่ถึงเทิงคุณ
อีสบหนึ่งตัว เออ คุ้มกับราคาขี้คุยเด้นะ ถึกแล้วก็บ่จับมาเว้ย
เอ้ย ปลาบึกอะ ปล่อยแม่งให้มันหาหมองออกด้วย
ดันออกเลย
ตัดแหตีนมาถึงดินก็มุดออก
เนี่ย พอลากมาเสียกหลุดไปเลยวะ
จระเม็ดตัวงามนะ
สี่คือมันเนี่ยมัดเอาเสียกไอ้ตัวนั้นนะ กัดเสียกผูกสองตัวหลุดเลยวะ ฉีกมันออกอะ
เอาไปให้แล้วหนูแบ่งไป เอาไปได้ถุงไปใบหนึ่ง เอ้า
ไปใบหนึ่ง
เออ เดี๋ยวไปใส่ถุงแล้วเว้ย
ไปถุงว่ามันแรงยังให้เราใบหนึ่ง แบ่ง
จับเอาเด้อ
ไป มันก็กำไรท่านด้วย 100 เดียวนึงเนาะ
โอ้ สาย
200 แม่
หลุดสองตัวนะ
โอ้ 200 สอง ยอดปากหนึ่งเนาะ ตั้งแรกอะหกตัวก็คุ้มแล้ว ตั้งนี้อีก
คือจับพลิกปิ้นขึ้นมาแต่ว่ามันนั่นแหละวะ
ปิ้นเด้อ
เออ ปิ้นขึ้นมาเลยเหรอ
ไอ้ปิ้นแห
ปิ้นแหมาเลยนะ
ได้ห้าตัวเลยปลาจระเม็ดเนาะ
เออ มันนับเอาหกตัวเนาะ นับอยู่หกเจ็ดตัวเนาะ
จระเม็ดห้าตัว ปลาบึก เอ้ย ปลายี่สกตัวหนึ่ง เสียนจำปาสมราคาคุยอยู่ได้เลยเนาะ
แหปิ้นเด้อเนี่ย
มัดปลาไว้
แหปิ้นนะ กำปิ้นมาปิ้นแหมาเลยนะ
น้ำพัน